เอาละ สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons td ภาค หก นะครับ เอาล่ะในครั้งนี้นะ หลังจากคราวก่อนที่เราได้ทำการถลุงตะลุยแบบเต็มที่ด้วย Darling Darling Gunner สาย Ray of Doom ทีนี้ก็จะเป็นด่าน Advanced Challenge ของพวกเรากันครับ ชื่อด่านว่า Seven Seas ไหนดูสิ โอ้โห ด่านนี้ ให้เล่นได้ สองตัวเนาะขายไม่ได้ ให้เงินมา สองแสน อู้ให้ค่อนข้างเยอะ สองแสน ครับ กับด่าน แปดสิบเจ็ด ความเร็วของบลูน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ กับโมแอปอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เร็วมาก อือหือเราจะต้องหาคำตอบในนี้ให้เจอว่าใครจะเป็นผู้ที่ทำให้เราได้รับชัยชนะในด่านนี้ครับ เฮ้ย ผมลืมดูกฎนอกเหนือจาก เอช พี แล้วมันมีพวกแบบความเร็วนอกจากความเร็วแล้วมันมีอย่างอื่นอีกไหม เช่น ไม่มีครับ มีแค่นี้ เรื่องความเร็วอย่างเดียว ให้พลังชีวิตเหลือแค่เจ็ดด้วยเหรอ น่าสงสัยนะ ดูก่อนว่าศัตรูเป็นอะไร ซี เอ็ม จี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  สี่ตัวละ แค่นี้ใช่ไหม ซี เอ็ม จี สี่ตัวเลือด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ทำ damage ใส่เราเป็นหมื่น นี่คือสิ่งที่เราต้องสู้ในด่านนี้ แต่มันให้ hero ตัวนี้มา hero ตัวนี้จริงๆทำอะไรได้เยอะมาก ด่านนี้ให้เล่นสองตัว หรือว่ามันให้ใช้เทคนิคเดิม มีอะไรให้เล่นได้บ้าง เหลือบดูม แมสเหรอ แมสน่าสนนะ เฮ้ยเดี๋ยว อืม แต่มันมาสี่ตัว ถ้ามันมาสี่ตัว หรือว่าเราต้องกด skill สู้ ผมว่ามันต้องมี มันต้องเกี่ยวข้องกับการกด เฮ้ย ถ้าใช้ Bomber Master Master Bomber พูดผิด ก็น่าสนนะ หรือว่าจะใช้เจ้า เจ้านี้ไม่น่าใช่ เพราะว่า ซี เอ็ม จี มันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเกินไป หรือเรากินมันล่ะ เออ เรากินได้นี่ ขาย อ๋อ ด่านนี้เราขายไม่ได้ ที่ผมคิดมาเพราะว่าเจ้าเกียราโดอ่ะ มัน เกียราโดมันมีความสามารถในการแบบรี skill cooldown อยู่ ผมต้องดูก่อนว่ามันต้อง up level เท่าไหร่ ไหนดูช้อปปิ้งสิ ตอนนี้มันยังไม่มี มันยังไม่มีนะ เรา unlock ยังไม่ได้ unlock อีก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  เงินเราเยอะครับ มันจะมีมันจะมี skill หนึ่งอะทำให้เรารี skill ได้ มันคือน้ำยานี้ป่ะ ไม่ใช่ มันจะมันจะมีอยู่น้ำยานี่เอาเก็บไปเลย เปลืองตังค์ ไม่ใช่กระต่าย อันเนี้ย <coughs> อันนี้แหละที่ช่วย re skill ผมว่าเราต้องใช้เจ้าเนี่ยค่ะ เอ้ยเผลอกด ต้องอัพเลเวลสิบเอ็ดอ่าโอเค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  วางไว้ก่อน แล้วเราก็หยิบเจ้านี่มา เพราะ ซี เอ็ม จี เลือด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราสู้ในด่านที่แคบแค่นี้นะ แล้วเราไม่มีการป้องกันที่ดีนะ ผมว่ายังไงก็แพ้ อันนี้อันนี้มองแบบมองแบบแฟร์ๆสุดๆเลยนะ อันนี้ต้องเป็น tier ห้าเพื่อกิน อัพเลเวลให้เกือบถึงสิบเอ็ด เอาสิบเอ็ดไปเลย อ่าอันนี้ยังไม่ได้ สิบเอ็ดครับ เดี๋ยวนะ ตอนนี้มันมีแค่หนึ่งอยู่ ถ้าเราอัพเพิ่มมันมันจะมันจะเติมให้เราไหม หนึ่ง มันไม่เติมให้อ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ถ้ามันเลเวลเต็มเมื่อไหร่อ่ะ มันเลเวลมันยี่สิบเมื่อไหร่อ่ะ มันจะใช้ได้อีกครับ ผมว่ามันให้เงินมาพอดีกับการอัปเกรดให้เป็นเลเวลเต็มนะ มันให้มาเกือบพอดี โอเค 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 ผมว่าใช่ นี่แหละคำตอบ ผมว่าใช่ แน่ๆ ไม่มีทางพลาด เริ่มเกม เรารอมันมาเรากิน ไม่ ไม่ใช่นาย เรากิน แล้วเราใช้ skill เพื่อกินอีก และเราก็อัปเกรดอีก เพื่อที่จะซื้ออีก แล้วตัวสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยว cooldown มันจะพอไหม เฮ้ย เงินมันไม่พอ มันขายไม่ได้ด้วย เราไม่ได้ใช้อะไรเกินเลยนะ หรือว่าเราต้องอัพให้เต็ม แล้วเราใช้หนึ่ง สอง สาม เราใช้หนึ่ง สอง สาม มันมีใครที่ให้เงินได้อีก เพราะเราเกมนี้เราขายไม่ได้ มันดูเหมือนใช่ แต่มันยังไม่ถูก มันต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินในนี้ หรือว่าอะไรที่ทำให้กด skill ได้แบบเร็วขึ้น อืม เนี่ย เลเวลยี่สิบ เลเวลยี่สิบ Geraldo เนี่ยมัน restock restock ทุกอย่างเต็มหมด มันเหมือนเราต้องใช้สี่ครั้ง น้ำยาของอินวีอะ น้ำยาอินวิมันอยู่ ไม่ใช่อินวิ มันขายไม่ได้ไงด่านเนี้ย มันเหมือนมันขาดเงินอยู่หน่อย สิบเก้า ราคาพันหนึ่ง แล้วเราก็ซื้อเจ้าตัวกิน มันขายไม่ได้นะด่านเนี้ยทุกคน มาถึงกินเลย ต้องเร็วมั้ง ไม่รู้สิ อัปเกรด มันกินไม่ได้เงินด้วย มันอาจจะ cooldown ทันก็ได้อะมันอาจจะ cooldown ทันก็ได้ มีเงินใช้อะไรอีก cooldown มันไม่ทันครับ เหลือเงินหนึ่งร้อยเหลือเงินหนึ่งร้อยด่านนี้เราขายไม่ได้จริงๆใช่ไหม ด่านนี้ห้ามขายครับ มันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนใช่ แต่ก็ยังไม่ถูก ถ้าเราขายไม่ได้ตัวที่เล่นไปคือจบเราต้องเล่นแค่นี้หรือว่าให้กด skill นั่นแหละแต่ไม่ใช่กับเจ้าเรือตัวนี้ ถ้าไม่ใช่กับเจ้าเรือตัวนี้จะเป็นใครต่อ ต้องเป็นตัวที่กดเอ้ยน่าสนไหม แต่อย่าลืมถ้าเราเอาตัวที่ราคาแพงไปกว่านี้นะ มันน่าจะอยู่ที่ความลับของเจ้าเนี่ยเจ้านี่ต้องทำอะไรได้สักอย่างหนึ่ง ถ้าเรามีเงินเหลือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยจริงๆ อืมหนึ่งร้อยหรอ อืม เฮ้ย มันดูใช่ โอ้ อะไรที่มันราคาหนึ่งร้อยแล้วเจ้านี่ซื้อได้อ่า เสาเหรอ โน เอาไปก่อนเอาให้ถึงสิบเก้าก่อน มันดูใช่ แต่มันจะเหลือหนึ่งร้อยอย่างที่บอกเงินเราเหลือหนึ่งร้อยหรือว่าจะเป็นน้ำยา ตัวนี้ แหมมัน ลองดูเฉยๆนะเพราะมันเหลือเงินหนึ่งร้อยอ่ะ กินไปเลย ต้องการความเร็วนิดนึงมึบสโลว์ขึ้นใช่ไหม นี่ผมเหลือเงินศูนย์แล้วนะ ช็อตมันช็อตมันช็อตมัน มัน slow โดนน้ำยาไป เหนียวแล้วสิเฮ้ยเฮ้ยอาจจะใช่แฮะ อาจจะใช่แฮะ อาจจะใช่แฮะอาจจะใช่แฮะอาจจะใช่แฮะ เอ้ยอ๋อเราต้องวางน้ำยาไว้ตรงปลายเลยให้มัน slow ตั้งแต่แรกมันขาดอีกนิดเดียว ทุกคนผมว่าใช่ ผมว่าใช่นี่นี่แหละคำตอบเราขาดเงินอยู่อีกหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้น เราอัพไปก่อนเลย สิบเก้าพอนะ อย่าอัพเกิน สิบเก้า แล้ววางน้ำยา แต่จุดน้ำยาเนี่ยก็สำคัญ ให้ระวังไว้ปลายสุดๆเลยครับ หมายความว่าอะไรรู้ไหม ให้มัน slow ตั้งแต่แรกไง โอเค มัน slow ตั้งแต่แรก แล้วเราก็วางเจ้านี่ลงไปครับ โอเค เริ่มด่านกินเลย ใช้น้ำยา กินต่อ อัปเกรดเขา เฮ้ย อัพแล้วนี่ อ๋อ สิบเก้าโถ กิน เฮ้ย ผมกดช้าไปนิดนึง ผมต้องรีบกิน เพราะผมต้องกด skill ค่อนข้างเร็ว เฮ้ย เดี๋ยว ถ้าไม่งั้นอ่ะ เราอัพเป็น ยี่สิบ ไปเลย แล้วใช้สองครั้ง เพราะเงินมันมีแค่นั้น เราไม่จำเป็นที่จะต้องมารออีกครั้งหนึ่ง เพราะครั้งสุดท้ายเราก็กดไม่ได้อยู่ดี จริงไหม เพราะฉะนั้นเราอัพเลเวล ยี่สิบ ไปเลยครับ วางกลูแล้วก็ กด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 ไปเลย แต่มันอาจจะช่วยก็ได้ ไม่งั้นมันอยู่ที่ความเร็วในการกด skill นิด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 เดียว เจอ เจอกัน เจอแล้วคำตอบทุกคน อัพไปเลยครับ ยี่สิบ ไปเลย ไม่ต้องไปสนใจ ปล่อยมัน restock ไปเลย อืม แล้วเราก็วาง น้ำยาแหมะเอาไว้ตรงตรงต้นสุดๆเลย ต้นสุดๆไป แล้วเราก็วางเจ้านี่ครับ เริ่มด่านปุ๊บกินเลย เอานี่ใช้แล้วก็กินเลย แล้วก็ใช้ กินเลย ตอนถ้ามันถ้ามันกดได้คือกินเลย แล้วก็รอ cooldown ทันที มันจะออกมา มันจะโดนความหนืด มันช้าลง แล้วมันก็จะค่อยๆมา แล้ว cooldown ครั้งนี้ผมกดค่อนข้างเร็ว ผมกดก่อนที่มันจะโผล่มาอีก คือ cooldown skill อ่ะมันไปก่อนที่มันจะโผล่มาอีก มันโดนหนืดเข้าไปตั้งแต่แรกแบบนี้ ผมไม่สนใจหรอกนะ เพราะว่าคราวที่ไม่ perfect ขนาดนี้นี่ก็ ก็เกือบจะกด skill ได้อยู่แล้วอะและครั้งนี้น่าจะกดได้เลย จะไปไหนครับพี่ จะไปไหน yes ใช่อยู่แล้ว อู้ สุดยอดจริงๆ นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เขาให้ hero ตัวนี้มาเนี่ย เราต้องดูดีๆเลยว่าอะไรที่มันสามารถใช้ในการชนะได้ เพราะวิธีที่เอาการกินกับตัวใหญ่ๆแบบนี้มันคุ้มที่สุด ที่ผมพูดก็คือหมายถึงว่าถ้าเราเจอตัวที่ใช้ ซี เอ็ม จี แบบนี้ครับ เอาเจ้านี่มากินอ่ะมันทำ damage ได้ดีที่สุด เพียงแค่หาวิธีให้กดกินได้เรื่อยๆ ถ้าด่านไหนไม่ให้ขาย ต้องกดกินเลย ต้อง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 หาวิธี something ในการกด skill ได้อีก แต่ถ้าด่านไหนให้ขายได้ต้องซื้อขาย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 ครับ แต่ด่านนี้มันไม่ให้ขายไงเราต้องใช้วิธีนี้แทน ขอบคุณจริงๆ Geraldo อืม เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนึงเพื่อเป็นการตอกย้ำศัตรูนะครับว่า ผมเจอคำตอบแบบเต็มๆ ให้พลังชีวิตเจ็ดมาก็ไม่ได้ทำให้ผมสับสนใดๆทั้งสิ้นจริงๆก็นิดนึง แต่ก็ไม่ได้มาก วางน้ำยาไว้ปลายสุดโฮ้ย <laughs> ทำไม ไม่ต้องปลายขนาดนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็เกินไป แล้วก็ไม่ต้องวางไม่ต้องวางเจ้านี้ไว้ตรงนี้ก็ได้ ไม่ต้องวาง hero ไว้ตรงนั้นก็ได้ อืม เตรียมกดครับ แล้วก็กด skill รัวๆ กด skill รัวๆ โอเค แล้วตัวสุดท้าย เราจะมีเวลามากพอในการที่จะรอ skill กลับมาใหม่ การ slow ตั้งแต่ต้นนั้นน่ะก็เป็นหนึ่งใน วิธีที่เราต้องทำ เพราะเราทำทุกอย่างมาแล้ว แล้วมันเหลือเงินให้เราหนึ่งร้อย พอมันเหลือแค่หนึ่งร้อยเนี่ยมันน่าสงสัย ผมแค่หาสักอย่างหนึ่งที่ใช้เงินหนึ่งร้อยก็พอละ ซึ่งการทำ slow น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด เพราะขนาดไม่โดน slow หรือว่าโดนแบบไม่นั่นก็ยังพอมีโอกาสจะได้อยู่เลย เราก็กินครั้งสุดท้ายครับ ไปยังเรียบร้อย คนคิดไอเดียด่านนี้ค่อนข้างดี ผมชอบไอเดียประมาณแบบนี้นั่นแหละ ใช้ได้เลยครับ น่าชื่นชมมาก ดีกว่าด่านที่ผมเล่นมาล่าสุดเมื่อวาน Advanced Challenge อันนั้นไม่เอาอีกแล้วนะครับ อย่าได้เจอได้เจอกันอีกเลยครับผม โอ้โห ไม่อยากจะคุย เจอแบบนั้นแล้ว หัวเสียครับ แต่อย่างนี้ครับ หัวระรื่นครับ ดีมากเลย ประมาณนี้กันไปนะครับทุกคน โอเคไหม เอาละก็ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ครับ กดกระดิ่ง กด Subscribe ก่อน แล้วค่อยกดกระดิ่งครับ จะพูดซ้ำ จะพูดสลับทำไมก็ไม่เข้าใจ แต่ก็กดให้หมดทุกอย่างนั่นแหละ ไม่ได้ เราไม่ได้ action อะไรเยอะมาก แค่กดนิดนึงก็จะช่วยให้ช่องของเราอันนี้เติบโตกันได้นั่นเองครับผม ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ พูดไปแล้วนี่นะ <laughs> เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะ สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน นะครับผม สวัสดีกันทุกคนเลยครับ